ยักษ์นั้นน่ะมีทั้งยักษ์ดีคือยักษ์ที่เป็นบัณฑิตเคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรยัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์แล้วก็มียักษ์ร้ายคือยักษ์ที่เป็นพาลไม่เคารพเลื่อมใสพระรัตนตรยัยชอบเบียดเบียนมนุษย์โดยจะเข้าสิงร่างกายทำให้เจ็บป่วยบ้าง ทำให้สิ้นชีวิตบ้างซึ่งในขณะที่เข้าสิงนั้นจะไม่ปรากฏตนให้เห็นเลยขณะที่ทําร้ายก็ไม่ปรากฏแต่ก็ผู้คนที่ถูกสิงจะมีอาการต่างๆสามารถทำให้ผู้คนตายได้เมื่อพระภิกษทุที่เป็นอาจารย์ขับไล่พูดผีหรือยักษ์นั้นต้องการจะให้ยักษ์นั้นปล่อยคนที่ถูกสิง ก็จะบอกขยักนั้นออกมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลเดียวคือภิกษุจะมีวิธีการทําให้ยักออกได้รู้วิธีคือไปบอกตรงๆงก่อนอาประกาศน้ำชื่ออะไรบอกยักนั้นยักนี้อ่าออกไปซะอย่าไปเบียนเพื่อมนุษย์พูดดวยจาก่อนแต่พูดแล้วบอกฟังมาพระก็จะปั้นหุ่นยักขึ้นเลยเพราะพระรู้ว่านี่นี่นี่เป็นยัก ด้วยไอ้ปั้นหุ่นยักษ์ดิบแป้งหรือดินเหนียวแล้วก็ถามยักษ์ว่าจะออกไหมไม่ออกก็ตัดมือตัดเท้าหุน่ออนนี่แต่ก็ต้องมีวิชานะสมัยพุทธกาลทำอย่างนั้นแหละต่อมาภายหลังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทราบทรงทราบ จึงทรงบัญญัติห้ามไม่ให้พระภิกษุฆ่ายักษ์ถ้าภิกษุรูปใดฆ่ายักษ์ต้องอาบัตทุนเลใจซึ่งเป็นอาบัตที่มีโทษปานกลางไ่ถึงขาดากความเป็นภิกษุเพราะเป็นกายละเอียดยักษ์ที่ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยนี้จะทําร้ายโดยไม่เลือกว่าจะเป็นพระหรือเป็นคารวะดังเรื่องยักษ์ตนหนึ่งที่ทําร้ายภาษาดิบุตรเทละ แด่๋ยความรู้สึกเพียงแค่นึกไม่พอใจสุดท้ายตัวเองต้องถูกแผ่นดินสูบแผ่นดินนี้สูบลงไปเลยน้ำที่แค่พัดพาล่างไปถ้าแผ่นดินสูบนี่สูบล่างลงไปในแผ่นดินเลยวืดลงไปเหมือนแผ่นดินนั้นเป็นน้ำอย่างนั้นยืนบน,นแผ่นดินมันวืดลงไปนะเหมือนจมน้ำวืดลงไปเลย เรื่องมีอยู่ว่าสมัยหนึ่งภาษาดิบุเถระปรงผมใหม่ๆท่านนั่งขาวสมาบัติในเวลากลางคืนข้างขึ้นเดินไงายในที่กลางแจ้งนั่นทยักษ์รัสหายตัวหนึ่งเหาะมาพอดีจากทิศเหนือไปสู่ทิศใต้ด้วยภารกิจอย่างหนึ่งคือจากทิศเหนือตั้งเดมาทิศใต้เนี่ย ได้เห็นพภาษาริบุตรเถระนั่งอยู่นที่แจ้งเห็นแล้วนันทยักษ์ชื่อกะเพาะนะเกิดความรู้สึกไม่พอใจใพภาษาริบุตรเดิมหน้าการผูกเวงกับพระเถระมาในพบก่อนอเห็นไหมเวรเนี่ยพอมันผูกกันไปมันมีเชื่อ เชื้อแห่งความหงุดหงิดพอมาเจอคเขามันต้องหงุดหงิดจึงกล่าวกับสหายยักษ์ว่าดูกรนสหายเราจะตีศีรษะของสม,มณะนี้ยักษ์สหายนั้นไม่เห็นด้วยกับการกระทำเช่นนั้นจึงกล่าวห้ามปรามว่าอย่านะสหายอย่าเลยท่าน ท่านจะไปดูมินสมณะนั้นนะว่าไม่มีฤทธิ์เห็นนั่งนิ่งๆเงียบๆนั่นแหละสมณะผู้นั้นจะเป็นผู้มีคุณยิ่งใหญ่นะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากท่านจะไปทำนะจะไปเสียงแต่ว่านันทยัยากนั้นก็ไม่ฟังเสียงยักษ์สหายต้องกล่าวเตือนถึงครั้งที่สามนะวัดสหายอย่าทำอย่างนั้นเลย สมณานีนี่เป็นผู้ยิ่งใหญ่นะมีฤทธิ์มากมีอนุภาพมากเห็นนั่งนิ่งๆอย่างนั้นแหละเห็นปรงผมเกลี้ยงอย่างนั้นแหละนั่งกลางแจ้งนั่นแหละไม่ธรรมดานะอย่าเสี่ยงแม้ยักษ์สหายจะเตือนถึงสามครั้งก็ตามนั้นทิยักษ์ก็ไม่ฟังได้เข้าไปใช้กระบองนตีศีรษะพระเถระจนได้ การตีของยักษ์ขนาดนั้นเขาอุปมาเนี่ยพระอัจฉริยะอาจารย์อุปมาว่าแม่ช้างจะสูงใหญ่มหาศาลก็ตามโดนทีเดียวก็เสียพันช้างไปเลยจะต้องจมลงไปในดินทีเดียวขนาดนั้นไม่ธรรมดาหรอกตีขนาดช้างจมดินเนี่ยหรือเป็นยอดภูเขาใหญ่แต่โดนกระบองอันนี้แล้วก็แตกกระจายทีเดียวแหละ ทำลายก็เ,ออเพื่อจะเทียบไปเห็นว่าสมองนี่มันนิดเดียวศรีรษะของสมณะรูปนี้เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่ปรกากฏว่าพอตีเสร็จยักกับร้องคร่ำครวนว่าร้อนโอ้ยร้อนแล้วก็ถูกดูเปมัในมในมหารกลกันทีเลยก็ตีใครไม่ตีตีพระอรหันต์ การกระทาทั้งหมดนะ่ยที่ยักษ์ตีภาษาลีบุตรด้วยกระบ,บองของยักษ์อยู่ในสายตาของพระโมกมหาโมคคาราเทระทีเดียวท่านมีทิปจักขุมองดูมองเห็นแต่ก็ออกมาห้ามไม่ทันนะคือทิปจักขุต้องมองจึงจะเห็นนะถ้าไม่มองก็ไม่เห็นก็เลย เข้ามาหาพระสารีบุตรแล้วก็ถามว่าดูกอนั่นสารีบุตรท่านอ่ะพอทนได้ไหมคำมันดียังพันเตไม่จ๊ะพออดพอทนไหวไหมพระสารีบุตรบอกคำมันียังอวุโสก็ยังพอแก้ไขได้ยังไม่ไม่เป็นอะไรล่ะ แล้วพระสารีบุตรก็ถามกลับมาอีกบอกกับพระมหาโมคคลานะบอกท่านโมคคลานะกับผมแล้วพอทนได้นะพอแก้ไขได้แต่ว่าผมรู้สึกเจ็บที่ศีรษะนิดหน่อยเพราะวิบากกรรมของนั่นเนะี่ยมันงั้นยักษ์ทำอะไรไม่ได้เลยพระมหาโมคคลานะเทระกล่าวว่าโอ้ท่านสารีบุตรอัศจรย์จริงๆเลยไม่เคยมีเลย ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยการที่ท่านสาิบุตรถูกยักษ์ตัวหนึ่งตีศีษะอย่างแรงถึงเมืองนั้นแล้วยังกล่าวว่าทนได้พอแก้ไขได้เจ็บนิดหน่อยที่ศีรษะโอ้อรารยขณานนั้นรพระพมกะมหาโมคคารนติระท่านทราบอนุภาพของยักษ์กับกระบองของยักษ์ดูก่อนโมคคาณะตาง อัศจรรย์ทช่กันแลวกันโอ้น่าอัศจรรย์น่าทึ่งจริงๆเลยเนี่ยที่ท่านเห็นยักษ์ได้ท่านโมคราณะอัศจรรย์ตัวท่านอย่างเลยเนี่ยกระผมอัศจรรย์ท่านจริงๆท่านเห็นได้ยังไงยกักษ์กระผมเนี่ยนั่งเนี่ยเข้าไปเนี่ยผมจะไม่เห็นเลยแม้แต่ปีศาจสักตัว<อ> <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยเพราะท่านเข้าสมาบัติอยู่เนี่ยไม่ได้สอดดู<อ>เพราะกำลังเข้าสมาบัติ แล้วก็รู้สึกเจ็บที่สันนิดหน่อยก็เลยออกมาจากสมาบัติแล้วก็มือลงคำเอ๊ะเป็นอะไร <c oughs> <c oughs> ต่างก็อัศจรรย์ซึ่งกันและกัน <c oughs> พระมาหาโมกขลานะอัศจรรย์ภาษาลริบุตรบอกทนได้ยังไง <c oughs> พระาลริบุตรอัศจรรย์มะโมกขลานะว่า <c oughs> <c oughs> เห็นได้อย่างไรเนี <c> ่ย <oughs> ทั้งทั้งท่านไม่เห็นอะไรเลย <c oughs> ถ้าท่านเห็นแด่ก็หลบได้สิ <c oughs> ไม่เห็นเนี่ย เข้าสมาบัติอยู่ไม่ได้สอดสาขายพระยานดูญาทัทนะนไม่ได้สอดดูมันก็ไม่เห็นเหมือนเรามีดวงตาเนี่ยถ้าเราไม่ดูมันก็ไม่เห็นนะไม่ใช่มีดวงตาอยู่นี่นะจะเห็นอะไรไปหมดมีดวงตาเนี่ยเรายังไม่รู้เลยข้างหลังมีอะไรไม่เห็นน่าจะกลับหลังหันจึงจะเห็นทั้งทั้งตีลืมตาอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นนี่กันในทํานองเดียวกันตาก็อัศจรรย์ทั้งคู่เลย ที่นี้น่าอัศจารรย์ยิ่งไปกว่านั้นอีกคือพระผู้ไม่ภาค้าทรงประทับอยู่ที่พระคันธกกดีได้ยินคําสนทน,นาของพระเทลราทั้งสองซึ่องอยู่คนละที่ด้วยทิพประสดหูทิพพระโมคคัลลานะนั่นท่านมองด้วยตาที่สามคือตาที่ศูนย์กลางกายไม่ใช่ตรงหน้าผากนะตาที่สามอยู่ที่กลางกาย พระผู้มีพระเจ้าท่านด้วยทิพย์โสตแต่ไม่ใช่หูนี่นี่หูเนื้อแต่ข้างในหูทิพย์นี่เห็มไหมจ๊ะจึงทรงเปล่งบุทานนี่นคือเห็นทุกอย่างหมดเลยว่าทั้งสองกำลังสนนานครันว่าอย่างไรด้วยทรงเปล่งอุทานว่าจะเป็นอัดเป็นธรรมเลยจิตของผู้ใดตั้งมัน่น ไม่วันไหวเหมือนภูเขาหินไม่กำหนัดในอารมณ์ที่น่ากำหนัดไม่โกรธเคืองในอารมณ์ที่น่าโกรธเคืองจิตของผุ้ใดตั้งมั่นไม่วันไหวเหมือนภูเขาหินไม่เคยื่นเลยไม่กำหนัดในอารมณ์ที่น่ากำหนัดคืออารมณ์ที่งดงามก็ไม่กำหนัดไม่ยินดีไม่โกรธเคืองในอารมณ์ที่น่าโกรธเคืองไม่หยินราย จิตของผู้ใดได้อบรมอย่างนี้ความทุกข์ย่อมไม่สามารถเข้าถึงผู้นั้นได้คือถ้าใจมันไม่ใครยื้อนแต่อย่างแล้วเนี่ยความยินดีจนร้ายอะไรแรงต่างก็เข้าไปไม่ถึงใจใจจะนิ่งทีเดียวใจเหมือนกับเพชรที่สใสๆที่น้ำซึมก็ไปไม่ได้ไม่เหมือนกระดาษซับนะจ๊ะถ้ากระดาษซับถ้าใจใคร เหมือนกระดาษซับมันจะซับอารมณ์ต่างๆเข้ามาอารมณ์แห่งความยินดีร้ายเรื่องราวก็จบด้วยประการลัชนี้จ้า